มาค่ะเรามากินกับตำบักหุ่งคำใหญ่ๆปมๆเลย ตอนเช้าๆได้ยินเสียงรถเด้อจักหน่อย
อร่อยไหม
สวัสดีจ้าวันนี้มาพ้อกับตั้มมี่ BT Channel คือเก่าค่ะมื้อนี้นะคะตั้ม มาพ้อกับ เพื่อนๆบรรยากาศตอนเช้าค่ะ หลังฝนตกนะคะตั้มสิพาสู่ผู้สู่คนมากินสาหร่ายขันติพวงองุ่น นี่ค่ะ ก็ตำบักหุ่งค่ะโรยลงไป อันนี้นะคะตั้มสั่งมาจาก เพจสาหร่ายขันติของน้องขันติเพิ่นนะคะ นี่ หลายๆเลยค่ะ ตัวนี้ตั้มล้างแล้วสองน้ำค่ะ มันสิมีซองจังสินี่ซองละ100ค่ะซองละ100สั่งมา3ซอง ส่งฟรี อันนี้มันสิบ่มีกลิ่น มันสิบ่มีกลิ่นแบบเหม็นคาวนะคือเคยกิน แต่ว่ามันสิเป็นแบบ หอมๆแล้วก็หอมสาหร่ายนั่นแหละแล้วก็ บ่เค็มนำพอล้างสองน้ำแล้วก็ไป แช่น้ำเย็นอีกนะคะ ก่อนสิไปกินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตั้มก่อนนะเด้อค่ะ มาค่ะ มากินนำกันเลย มื้อนี้ได้ พระเอกของเราก็สิเป็นสาหร่าย ในชุดนะคะเพิ่นสิมีน้ำจิ้มแถมมานำค่ะ น้ำจิ้มเพิ่น เดี๋ยวเรามา แซ่บอยู่ค่ะ แต่มันสิเป็นแบบว่า ถ้าคนมัก นัวๆเนี่ยก็ปรุงเพิ่มได้มาค่ะเรามากินกับตำบักหุ่งคำใหญ่ๆปมๆเลย ตอนเช้าๆได้ยินเสียงรถเด้อจักหน่อย
อร่อยไหม
ได้อยู่นะ
โอ้มันไม่เค็มเลย
ไม่เค็ม
ปกติ
เท่ากับตำบักหุ่งแห้ง
ปกติถ้าไม่เคยกินที่มันเค็ม
ปกติตำกินเคยกิน
กินเล่นไม่ได้
สาหร่ายแบบ อะไรนี่แหละมันแบบทำใจกินไปได้มันเป็นแบบ
เค็มปีเย่เค็มขึ้นตาเลย
มันเค็ม ก็เลยแบบเลยบ่กินเลย เห็นเพิ่นแบบ เดี๋ยวเรามากินกับ น้ำจิ้มมัน น้ำจิ้มมันก็เลิศอยู่อ้าวคือกินเบิดละแป๊บเดียว
อืม
คือกินโปมแท้ กินเบิดล่ะ
อืมอร่อย
ถ้ามีไงเลยค่ะโปม ตำบักหุ่ง บ่ได้ซื้อ เอ้ย บ่ได้ตำเอง ซื้อเอา เพราะว่าไปเฮ็ดงานละ คำใหญ่ๆ โป่งๆ เผื่อ แซ่บค่ะ แซ่บ เข้าทางเราอยู่ ตอนเอามาสาหร่ายมันสิเป็นแบบว่า มันอยู่ในถุงซีล ถุงสุญญากาศนะ มันสิเป็นแบบว่าเฮ็ดเอาเนาะอยู่จั่งซี้นะ ถ้าแถวบ้านเฮาเอิ้นเอาเนาะ แต่ว่าเอาออกมาปุ๊บ พอแช่น้ำปั๊บ มันสิฟูเต็มถ้วยเลย ซองหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่ แต่นี่ตั้มกินสองซอง มันก็สิแบบว่าเป็นค่อยๆ พองขึ้น พองขึ้นในถ้วยนะ แล้วก็เฮาก็ล้างน้ำสะอาดสองน้ำ ล้างสองน้ำ บ่ให้มันเค็ม แต่ว่าสาหร่ายที่โดยรวมปกติมันก็สิมีความเค็มของมันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเฮาล้างออกสองน้ำมันก็สิบ่มีความเค็มนะ แต่อันนี้ก็บ่เค็ม ปกติเคยกินมันเค็ม แล้วก็เฮาล้างสองน้ำปุ๊บ เฮาก็เอามาล้างไอ้น้ำสะอาด ใส่น้ำแข็ง มันก็สิได้สาหร่ายที่แบบกรุบๆ กรอบๆ แบบฟูแบบนี้เลย นี่ค่ะ กรอบ กรอบคือเฮากินใหม่ๆ นี่แหละ
จริงๆ มันฟูกว่านี้อีกเนาะ มันเหมือนมันหดลงไปใช่ไหม
มันกินก็ มันเอามากินเลยก็หลายอย่าง ตำบักหุ่งก็ได้ เป็นสิว ผู้ใดเนาะมักคลิปจุเนาะ รอบบังหันเนาะ เดี๋ยวสิมาฉลองอันครบรอบอัน 1,000 ซับ แต่ละเด้ ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ เบาๆ สาหร่ายเบิดแล้วเด้ สองห่อกินผู้เดียว ช่วงนี้ทางจังหวัดเลยเพิ่นน้ำท่วมนะคะ ฝากให้เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนที่อยู่ทางนั้นนำเด้อค่ะ ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นำกัน กินก็แซ่บอีก ปกติอยู่บ้านหม่องนี้ ปีว่างหันมันท่วม ท่วมขึ้นฮอดชั้นสองพุ้น ปีว่างหันนะคะ ปีนี้คือสิบ่มาดอก ปีนี้บ่มา เขาเจ้าเฮ็ดสะพานเรียบร้อยแล้ว กินสาเช้าๆเลย คลิปนี้นะคะ มักอะไรถืกใจกะแชร์ตามนำเลยเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจสาหร่ายขันตินะคะ ตัวนี้เลย ไปสั่งซื้อกินกับเพิ่นได้นะคะ ซองละ 100 บาทค่ะ ประโยชน์หลายค่ะตัวนี้ มักอะไรถืกใจกะแชร์คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เด้อ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ มื้อนี้สวัสดีจ้า